อีกครั้งนะครับกับตัวอย่างการทำโจทย์สอบเข้านะครับ ทีนี้เรามาดูในข้อนี้นะครับ จะเป็นการแก้ สมการแบบเศษส่วนนะครับ ในโจทย์จะให้ ค่ามาแล้วนะครับ ก็คือ 4x ลบ19นะครับ ส่วนด้วย อันนี้เราทำการคูณไขว้เลยก็จะเป็น x ลบ2บวกด้วย b นะครับ คูณกับ x ลบ1อย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างก็จะคูณกันนะครับ จากนั้นส่วนด้านล่างเนี่ยเท่ากันแล้วเราก็ตัดทิ้งนะครับ ก็จะเหลือแต่ด้านบนนะครับ อันนี้เราทำการคูณกระจายเข้าไปเลยก็จะเป็น ax นะครับลบด้วย 2a นะครับบวกด้วย bx นะครับ ลบด้วย b นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็คือจัดรูปนะครับ สมการใน a บวก b นะครับ แล้วก็เป็น x นะครับ ลบ 2a ลบ b นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 4x ลบ19 เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วว่า a บวก b ก็คือนะครับก็คือ 4 ในสมการที่ 1 ลบ 2a นะครับลบ b เท่ากับลบ 19 เป็นสมการที่ 2 นะครับ จากนั้นเราทำ2สมการนี้ทำการบวกกันนะครับ เพื่อแก้สมการเราจะได้ลบ a ออกมานะครับ ซึ่งลบ a จะเท่ากับลบ 15 เพราะฉะนั้น a เราคือ 15 นั่นเอง จากนั้นเราก็ 15 แทนในสมการที่ 1 นะครับ แทนในสมการที่ 1 นี้ ก็จะเป็น 15 บวกด้วย b เท่ากับ 4 นะครับ พอย้ายข้าง b เราก็จะเป็น 4 ลบ 15 b ก็จะเท่ากับลบ 11 นะครับ จากนั้นโจทย์ให้หา a บวก b นะครับ a บวก b ก็จะกลายเป็น 15 ลบกับ 11 ซึ่งก็คือ 4 นั่นเอง ก็ตอบข้อที่ 3 นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสามารถทำได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ตรง ตอนที่เราแทนค่าสมการนะครับ ตรงขั้นตอนนี้นะครับ เราจะพบว่าตรงขั้นตอนนี้นะครับ เมื่อเราได้สมการตรงนี้มาแล้วนะครับ สมการ 4x นะครับลบ 19 เท่ากับ a นะครับ คูณกับ x ลบ2นะครับบวกด้วย b คูณด้วย x ลบ1คือตรงตัวโจทย์บรรทัดบนนี้เลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถแทนค่าได้เลยนะครับ แทนค่าที่ทำให้วงเล็บเป็น0นะครับ เช่นแทนค่า x เท่ากับ 2 ลงไป พอแทนค่าเท่ากับ 2 ลงไป ตรงนี้เราจะได้ 8 ใช่ไหมครับลบ 19 แต่ตรงนี้จะเป็น2ลบ2ซึ่งตรงนี้จะเป็น0แล้ว แล้วก็ b แล้วก็2ลบ1แล้วตรงนี้เราจะได้ b เท่ากับอะไรครับลบ11 เราจะได้ค่าละนะครับ จากนั้นในสมการเดิมของเราก็คือ 4x ลบ19 เท่ากับ a คูณด้วย x ลบ2บวกด้วย b คูณด้วย x ลบ1นะครับ เราก็แทนค่าอีกนะครับ ตรงนี้เราแทนค่านะครับ x เท่ากับ 1 ลงไปนะครับ เราก็จะได้เป็น4ลบ19 เท่ากับ a คูณด้วย1ลบ2บวกด้วย b คูณด้วย1ลบ1ซึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็น0นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลบ15 ตรงนี้ก็จะเป็นลบ a ดังนั้น a เราก็จะเป็น 15 นะครับ เพราะฉะนั้นพอเรา a บวก b เข้ามาแทนเราก็จะได้ 4 อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะตอบข้อที่ 3 นั่นเองนะครับ เราจะพบว่าในข้อนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องของการ เทียบสัมประสิทธิ์นะครับ นี่คือเรื่องสมการเศษส่วนพหุนามนะครับ จะอยู่ในหัวข้อของคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ ระดับชั้นม.3 นะครับ ก็วิธีการทำก็คือทำแบบนี้นะครับ สามารถทำได้ 2 แบบ คือการเขาเรียกว่าวิธีการเทียบสัมประสิทธิ์หรือว่าแทนค่า x ลงไปนะครับ เราก็จะสามารถหาค่าตัวแปรคือ a b ออกมาได้ ก็โจทย์ลักษณะนี้นะครับ ก็เราจะต้องเคยเห็นคนทำนะครับ ยังไงก็สำหรับแฟนเพจนะครับ ฝากกด ถูกใจนะครับ และตรงหัวข้อวิดีโอก็ฝากกดแจ้งเตือนวิดีโอจากเพจนี้ด้วยนะครับ แล้ว คุณจะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ ในการทำโจทย์ จาก แฟนเพจ kaveemath นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน ตอนต่อไป